สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่องเด็กแฝดป่วนเมือง ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง นี่คุณเดี๋ยวเราไปบอกลูกกันว่าเราจะได้ไปทำงานแล้ว ค่ะ คุณนั่งรอผมอยู่ตรงนี้นะ ค่ะคุณ ทัดทิวลูก ครับพ่อมีอะไร มีอะไรครับ อ่า วันนี้พ่อกับแม่จะไปทำงาน ฝากดูแลน้องด้วยนะทิว ครับ เอาล่ะ พ่อกับแม่ทำอาหารให้ไว้ตรงโต๊ะ รับประทานอาหารนะลูกนะ ครับพ่อไปได้แล้ว โอเค โอเค ไปคุณ ผมบอกลูกเรียบร้อยแล้ว ค่ะ เฮ้ย เนี่ย ทิว พ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วอ่ะ เราไปแว้นกันเถอะ จะดีเหรอพี่ทัศน์ ดีสิดีสิ ตามพี่มา ไม่ใช่ว่าพ่อกับแม่เอา เอาอะไรอ่ะ เอากุญแจรถไปด้วยนะ โห วันนี้พ่อกับแม่ลืมแน่นอน ผมว่าไม่ใช่อ่ะ นั่นไงรถก็อยู่ เดี๋ยวทัดรอ เดี๋ยวทิวรออยู่พี่ รอพี่อยู่ตรงนี้นะ ครับพี่ทิว ครับพี่ทัศน์ อ้าว นี่ไงเจอแล้ว นี่แน่ เก็บมาแล้ว ฮ่าฮ่า ไปไปไปทิวทิว ครับพี่ทัศน์ แม่นทำไมพี่นั่งสูงจังเลยอ่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ พี่ยืดขาเหรอ ยืนสิพี่ยืน อือแป๊บแป๊บ ขอขับรถก่อน กลับรถกลับรถ แมน พี่ทัศน์อย่าขับเร็วเกินนะ โอ้รู้แล้วน่า แมน แมนแมนแมน เดี๋ยวเขาซอยนี้ไปเลย เลย พี่ทัศน์ระวังล้มนะ รู้แล้วทิวไม่ต้องบอกพี่ พี่เชี่ยวชาญในการขับรถแน่นอนเฮ้ยนี่มันด่านตำรวจนี่นะ รีบไปเร็ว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 อืม เฮ้ย พี่ทัศน์ พี่ทัศน์ ขับรถผ่านไฟแดงฮะจริงเหรอ จริงครับ ไม่นะตำรวจมาแน่เลย ฮะ เด็กนวลตัวแค่นี้นะขับรถ แถมผ่านไฟแดงอีกด้วยไปแก ตามไป ไปแกไปแกเราจะจับตัวเด็กน้อยพวกนั้นมาให้ได้เลย รู้แล้วนะรู้แล้ว อืม เก่งกันนักใช่ไหม เฮ้ยพี่ทัศน์ตำรวจอยู่นั่นนี่นะจะจอดทำไมล่ะ พี่ขอโทษพี่ขอโทษนี่อืม ทำไมรถของพ่อช้าจังเลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะรถเนี้ยมันอยู่ประมาณสิบปีแล้วได้ได้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ตำรวจพวกนี้มาทำอะไรกันอยู่เนี่ย เฮ้ย เอ้ย ยูฮูยูฮู เอ้าตอนนี้ก็มีไฟแดงอีก นี่แหละโอ้ย โอ้ยคอหักเองแรงเลยเจ็บไหมเนี่ยทิวเจ็บไหมเนี่ยผมไม่เจ็บครับ อืมเด็กน้อยพวกเนี้ยมึนจังเลยแถมซนอีกต่างหาก พ่อกับแม่ของเด็กสองคนเนี้ยอยู่ไหนกันเนี่ย ยูยู ปาดเด็กสมัยเนี้ยเก่งจริงๆเลยเนี่ย ขับรถเป็นแล้วใช่ใช่ฉัน เอฟ ซี น้องคนนั้นนะไลฟ์สดไปเลยแกไลฟ์สดเลยไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ เฮ้ยเราต้องหนีกันแล้ว ตำรวจจอดอยู่ตรงนั้นไง ไปไปไปยูฮูยูฮู เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี น้อง เฮ้ย พี่เรามี เอฟ ซี ด้วยเหรอ ใช่ใช่ ไปทางไหนดี เลี้ยวเลี้ยวเออ ไอ้ นี่ไงเด็กพวกนี้อย่านะครับ ปล่อยผมไปเถอะผมขอร้อง อื้อ อื้อพี่จะเบ่งขี้แล้วเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ มึนมากๆเลยเนี่ย ยู เด็กสมัยเนี้ย มึนมึนดื้อดื้อโตก็ไวไว เนี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ย เข้าซอยนี้ไปก่อน นั่นไง พี่ทัศน์ตำรวจมา เอ้ยหนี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  แปนโอ๊ย พี่ทัศน์ทิวเหม็นขี้ เออเธอน่ะพี่ขี้ใส่กางเกง เอฟ ซี น้องนะครับ ว้าย หืมฉันจะจับเด็กพวกนั้นให้ได้เลยดื้อมากเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมตำรวจขับรถเร็วจัง อึ๊บ เฮ้ยตำรวจจอดอยู่นั่นไง ไปเร็วๆพี่ทัศน์ดูน้ำมันยางอ่ะ ช่างมันเถอะ เอฟ ซี น้องนะครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โห เฮ้ยเอ้ยทำไม รถมันช้าลงนะเนี่ยพี่ทัศน์อะไรเนี่ย อ้ายน้ำมันหมด เฮ้ยจอดตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเฮ้ยตำรวจนี่นะ น้ำมันหมดน้ำมันหมด อืมสงสัยจะจับยากนะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นละแก เฮ้ย อึ๊บ อ้าวจับได้แล้วนี่แก ลงมาลงมา นี่ไงเด็กตัวแค่นี้หัดขับรถมาหัดขับ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ฉันจะลงโทษพวกเธอ ฉันจะลงโทษพวกเธอโดยการให้เต้น ครับผม เฮ้ยนี่คุณ มีด่านตำรวจอ่ะค่อยๆขับหน่อยนะคะ ครับครับเอ๊ะ นั่นใช่ลูกเราไหมคะคุณ นี่รถมอเตอร์ไซค์บ้านเรานี่นา จอดก่อนจอดก่อนเผื่อจะใช่ลูกเรา อ้าว นั่น ทิวทัศน์นี่นาลูกมาทำอะไรแถวนี้ เออผมผิดไปแล้วผมขอโทษ นี่คุณเป็นผู้ปกครองของเด็กสองคนนี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับใช่แล้วค่ะ ลูกของคุณอย่าปล่อยลูกให้อยู่สองคนเพียงลำพังนะคะไม่งั้นเขาจะขับรถเล่นแบบนี้นะคะ เตือนลูกคุณไว้ด้วยนะคะอย่าขับรถเล่นมันอันตรายค่ะ ครับขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณตำรวจ ไม่เป็นไรค่ะ อย่าจับลูกดิฉันเลยนะคะ ฉันแค่จะปรับเฉยๆค่ะ ค่าปรับห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวดิฉันจะรีบจ่ายตอนนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เทียวทัศน์ลูก ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ ครับพ่อ พวกผมขอโทษ ทัศน์เนี่ยไม่ดูแลน้องเลยนะเนี่ย ปล่อยให้น้องมาขับแบบนี้ได้ไง เออผมเป็นคนชวนน้องเองครับ อ่ะอ่ะอ่ะไปไปกลับบ้านกันลูก ครับผม เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ